ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายๆกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญนะคะ ในช่วงโลกสีเขียวค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีหลายๆปัจจัยที่เราคุยกันนะคะ แต่คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของความร้อน เรื่องของขยะ เรื่องของมลพิษ คุยกันเยอะแยะมากมายเลยและเราก็คุยกันถึงเรื่องราวของน้ำด้วย ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคำที่เราได้ยินกันว่าน้ำคือชีวิตนั้นเป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยาย เพราะอะไร เพราะว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยส่วนประกอบที่เราพบอย่างชัดเจนเลยนะคะ สองในสามของร่างกายเราเป็นน้ำ แล้วก็ถ้าเปรียบพื้นโลกของเรา สามในสี่ของพื้นโลกของเราก็เป็นน้ำ ทั้งน้ำจืด น้ำทะเล รวมไปถึงน้ำแข็งที่ละลายออกมากับภาวะโลกร้อน ซึ่งเราก็คุยกันบ่อยครั้งกันในรายการนี้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามากๆเลย กับวิทยากรนะคะ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย เราอยู่กับคุณภัทราชีวไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโฟน แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ในเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มีการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรน้ำ ก็คือมีวันน้ำโลกเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับวันน้ำโลกกันสักนิดนึงค่ะ ว่ามีการตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรยังไงคะ
ค่ะ วันน้ำโลกเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งก็ผ่านมาแล้วจัดตั้งขึ้นโดยองค์กรสหประชาชาติหรือว่าองค์การ ยู เอ็น ค่ะ ที่วัตถุประสงค์ที่เขาจัดเนี่ยก็เพราะว่าตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้วก็ปัญหาในการแย่งชิงน้ำที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ ซึ่งวันน้ำโลกเนี่ยนะคะก็จะเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำแล้วก็ปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างที่บอกไปค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยได้ตื่นตัวในการอนุรักษ์น้ำค่ะ วัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เพื่อกระตุ้นให้ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนภายในแต่ละประเทศเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการแล้วก็อนุรักษ์น้ำที่มากขึ้นค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พยายามมารณรงค์นะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ ถ้าน้ำเสียหรือน้ำเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็คงจะมีปัญหาต่อประชาชนคนทั้งโลกเลยทีเดียว และที่มีการให้ความสำคัญกับวันน้ำโลกขึ้นมาเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายกเครดิตให้กับองค์การสหประชาชาติ เพราะว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการกำหนดประเด็นในการรณรงค์เกี่ยวกับน้ำ สำหรับในปีนี้มีการกำหนดเอาไว้ว่าอะไรยังไงคะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีหัวข้อเป็นคอนเซปต์ในการรณรงค์นะคะ ทุกๆปีแตกต่างกันออกไป ซึ่งก็จะเกี่ยวกับการอนุรักษ์ในทรัพยากรน้ำนี่แหละ แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นคอนเซปต์ที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันของน้ำหรือว่าเป็นเทรนด์ในช่วงนั้นค่ะ อย่างปีนี้เนี่ยเขาก็กำหนดเอาไว้ว่า Water for Peace ค่ะ หรือว่าน้ำเพื่อสันติภาพ ก็ต้องบอกก่อนว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวการที่อาจจะสามารถสร้างสันติภาพระหว่างประเทศได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นชนวนที่สามารถจุดประกายความขัดแย้งได้เหมือนกัน อย่างที่บอกไปว่า ถ้าขาดแคลนน้ำเนี่ยก็อาจจะเกิดการแย่งชิงน้ำได้ในอนาคตค่ะ การรณรงค์น้ำเพื่อสันติภาพเนี่ยก็ถือเป็นคอนเซปต์หัวข้อรณรงค์ที่เน้นย้ำถึงความสำคัญในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำค่ะ ในการส่งเสริมสันติภาพแล้วก็ความร่วมมือกันในระดับโลกค่ะ ความร่วมมือในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึงการรับผิดชอบร่วมกันในการจัดการทรัพยากรน้ำข้ามแดนค่ะ โดยจะเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการสื่อสารกันในประเทศเองแล้วก็ค่ะ เพื่อสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคแล้วก็ปัญหาจากทรัพยากรน้ำได้ค่ะ เพราะว่าในที่นี้เนี่ยยังมีผู้คนมากกว่า สามพัน ล้านคนบนโลกนะคะ ที่ต้องการการพึ่งพาน้ำข้ามพรมแดนระหว่างประเทศค่ะ โดยจะมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นค่ะ ที่มีการทำข้อตกลงกันในการใช้น้ำร่วมกันค่ะ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่มาของการใช้น้ำเพื่อสันติภาพในปีนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ อย่างเงี้ยเราจะเห็นตัวอย่างได้จากกรณีของเส้นเขตแดนระหว่างประเทศเนาะ อย่างเอาอย่างเมืองไทยของเราเนี่ย ไทย ลาว จีน แม่น้ำที่จะมีผลต่อไทย ลาว จีนก็แม่น้ำโขง เราถึงได้บอกว่าตอนที่แม่น้ำโขงมี การทำเขื่อนที่จีนมันส่งผลกระทบเลยแหละกับประเทศอื่นๆที่ต้องใช้แม่น้ำโขงเหมือนกัน อ่า นะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพกันนะคะ คุณผู้ฟังคะว่า เออ ทำไมน้ำมันถึงเพื่อสันติภาพ เพราะว่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นมานะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำของโลกเราใบ ใบนี้นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในสถานการณ์โลกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวหน้าของเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆโลกเราเนี่ยมันทันสมัยมากขึ้นรวมถึงการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมเองภาคเกษตรกรรมนะคะ รวมถึงที่สำคัญเลยการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ค่ะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งการพัฒนาแล้วก็การเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นถึงว่าเราเนี่ยมีความต้องการในการใช้น้ำ หลายคนอาจจะเคยได้ยินอย่างที่ คุณโฟนเคยได้ได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำเนี่ยเยอะกว่าพื้นดินอีกนะ เราจะขาดแคลนน้ำได้ยังไงอะไรเงี้ยก็จริงค่ะที่ว่าเอ่อโลกของเราเนี่ย มีน้ำประมาณสามส่วนสี่ในโลกก็เป็นพื้นที่น้ำทั้งหมด แต่ว่ารู้ไหมคะว่าน้ำในน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นน้ำเค็มน้ำทะเลหรือว่ามหาสมุทรค่ะ ส่วนน้ำจืดที่เราสามารถดึงมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมีประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แต่ใน สามเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยเราก็จะแบ่งอีกเป็น น้ำแข็งขั้วโลกซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่รองมาเนี่ยจะเป็นน้ำใต้ดินและก็น้ำบาดาล ซึ่งเราใช้ประโยชน์จากมันได้ยากมากค่ะ เล่าให้ฟังประมาณนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าน้ำผิวดินหรือว่าน้ำที่เราเห็นตามแม่น้ำลำคลองเนี่ยเป็นส่วนเล็กๆเท่านั้นค่ะ ที่ที่เราจะดึงมาใช้ประโยชน์หรือประมาณ เอ่อ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำในโลกค่ะ ทีนี้พื้นที่ในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะประสบปัญหาแห้งแล้งหรือว่าการขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงค่ะ ใน เอ่อ มีรายงานสถานการณ์น้ำของโลกนะคะ ก็ระบุเอาไว้ว่าประชากรประมาณหนึ่งในห้าของโลกเนี่ยประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม แล้วก็การเข้าไม่ถึงน้ำที่สะอาดค่ะ แล้วก็มีรายงานการเสียชีวิตที่เกิดจากการอุปโภคบริโภคน้ำที่ไม่ได้รับ เอ่อ ไม่ผ่านมาตรฐานหรือว่าที่ไม่สะอาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนต่อปีเลยนะคะ
โอ้โฮค่ะ พอเราเห็นสถานการณ์น้ำโลกเป็นแบบนี้แล้วเราไม่แปลกใจแล้วทำไมเขาถึงได้มีการตั้งวันน้ำโลกขึ้นมา เพราะมันอยากจะออกมาเพื่อที่จะให้คนทั้งโลกเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรน้ำ เพราะว่าบางอย่างที่มันเป็นน้ำจริงๆถึงแม้จะสามในสี่ของของของโลกใบนี้แต่ว่ามันไม่ได้สามารถนำมาใช้ได้กับชีวิตประจำวันของคนเราได้ได้ทั้งหมด ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูแลพื้นที่ของน้ำที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ขึ้นมา อันนี้เป็นเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะ ไม่ใช่หน้าที่ของภาครัฐอย่างเดียวนะคะ คราวนี้ยังมีตัวแปรอื่นๆที่เกิดขึ้นอีกกับสิ่งแวดล้อม มันไม่ใช่เรื่องของน้ำอย่างเดียว มันมีเรื่องของภาวะอากาศที่แปรปรวน เราจะจะได้ยินคำนี้กับกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยก็คือ climate change หรือสภาพภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตัวนี้ส่งผลกับเรื่องราวของทรัพยากรน้ำหรือไม่อย่างไรคะ
จะบอกว่าส่งผลอย่างมากเลยค่ะ ก็คืออย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องน้ำ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลกระทบทุกอย่างเป็นทอดๆแล้วค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินว่าภาวะโลกร้อนอะไรเงี้ยค่ะ ปัจจุบันนี้ภาวะ เอ่อ โลกเราไม่ได้อยู่ในภาวะโลกร้อนแล้วนะคะ แต่เป็นภาวะโลกเดือดแล้วค่ะ ซึ่งจะฟังดูรุนแรงกว่าภาวะโลกร้อนมากเลย ภาวะโลกเดือดนี้ก็หมายถึงสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็มีอากาศที่ร้อนจัด แล้วก็ก่อให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแห้งแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาล หรือว่าการเกิดภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ และถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยยังไง ให้ลองนึกภาพที่เวลามีอากาศร้อนๆ แล้วเราตั้งแก้วน้ำที่มีน้ำแข็งทิ้งเอาไว้ค่ะ ผลที่ได้ก็คือน้ำแข็งละลายใช่ไหมคะ แต่น้ำแข็งที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำแข็งในแก้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งขั้วโลกด้วย ซึ่งพอน้ำแข็งขั้วโลกละลายแล้วหายไปไหน ก็จะเกิดการหนุนสูงขึ้นของระดับน้ำทะเลค่ะ ซึ่งน้ำทะเลเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงรวมถึงการกัดเซาะชายฝั่ง หรือว่า ก่อให้เกิดน้ำท่วมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะไม่รวมถึงภัยแล้งที่เกิดจากการที่ฝนเนี่ยไม่ตกตามฤดูกาลค่ะ ประมาณนี้
อ๋อค่ะ แน่นอนที่สุดน้ำแข็งขั้วโลกละลาย
ค่ะ
น้ำทะเลสูงขึ้น เกิดอุทกภัยได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ คราวนี้มาดูว่า อ้าว มันเกิดแบบนี้ ประเทศไทยของเราก็กระเทือนด้วยเหมือนกัน เพราะเราอยู่ในประเทศหนึ่งของโลกนะคะ สถานการณ์ของน้ำบ้านเราเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำคุณภาพน้ำ มลพิษทางน้ำ คือจริงๆแล้วเราคุยกันเรื่องนี้ ถ้าพูดถึงนะ คุยมาตั้งแต่ดิฉันยังเด็กอยู่เลย ก็เชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังต้องคุยอยู่ มันยังไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้เป็นยังไงคะ
ถ้าพูดถึงคุณภาพน้ำแล้วก็คุณภาพแหล่งน้ำนะคะ ถ้าเป็นน้ำผิวดินเนี่ย ประเมินตามแม่น้ำในแต่ละสายสายหลักของประเทศไทยนะคะ โดยใช้ดัชนีคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินเนี่ย ก็จะพบว่าแหล่งน้ำแหล่งน้ำส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีคุณภาพ แต่ว่ายังมีบางสายที่มีเกณฑ์ที่เสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ดำเนินการแก้ไขต่อไปนะคะ เช่น แม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง หรือว่าแม่น้ำท่าจีนตอนล่างอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าในช่วง ในประเทศไทยในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำหลักๆเลยคือหน้าฝนน้ำท่วม หน้าแล้งน้ำขาด ถูกไหมคะ
อ่าใช่เลย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องภัยแล้งเนี่ยรุนแรงมาก แล้วก็ระดับน้ำปริมาณน้ำในเขื่อนหรือว่าในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เราตั้งใจเอาไว้ใช้สำรองในเวลาที่เป็นเกิดวิกฤตน้ำแล้งเนี่ยก็เริ่มจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ ยิ่งปีนี้ประเทศไทยเข้าช่วงปรากฏการณ์เอลนิโญด้วยเนี่ยก็จะเกิดความร้อนสะสมทำให้เกิดภัยแล้งเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นเนี่ยก็มีผลนะคะ เพราะว่าเอลนิโญเนี่ยก็จะยกระดับกำลังแรงขึ้น เรียกว่าทำให้เกิดช่วง ภัยแล้งที่ยาวนานขึ้นค่ะ รวมถึงปริมาณน้ำฝนของประเทศเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ต่ำกว่าปกติค่ะ หลายจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็ ในการอุปโภคบริโภคที่ค่อนข้าง รุนแรงแล้ว แล้วก็เกิดภัยแล้งไม่รวมถึงน้ำใช้ในการที่จะใช้ประกอบอาชีพ เช่นเกษตรกรรมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ เราก็เลยต้องมีการวางแผนที่จะกักเก็บน้ำในช่วง เอ่อ ปลายฤดูฝนในทุกในแหล่งน้ำทุกประเภทอะค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
โอ้ค่ะ และอย่างกรณีของประเทศไทยเราล่ะคะ คือเวลาเรามีปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย สิ่งแรกที่เราคิดถึงนะ หรือว่าหน่วยงานของรัฐที่เราคิดถึงแม้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเขาโดยตรงก็คือ แต่ว่าคือกรมชลประทาน ทั้งๆที่จริงๆกรมชลประทานถูกออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของการ การบริหารจัดการน้ำสำหรับเกษตรกรในการทำ ทำเทือกสวนไร่นาเนาะ แต่ว่าเวลาน้ำท่วมก็ดีก็นึกถึงกรมนี้ จนในที่สุดเรามีสถาบันเกี่ยวกับเรื่องราวขององค์กรที่เกี่ยวกับน้ำขึ้นมาทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นโยบายที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่น่าจะเกี่ยวข้องกับองค์กรหลายๆองค์กรเหล่านี้มีอะไรบ้างอะคะ
อย่าง เอ่อ อย่างแผนตัวที่ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีเราเริ่มพัฒนาแผนบริหารจัดการน้ำแล้วค่ะ ทั้งทางด้านการฟื้นฟูแหล่งน้ำ แล้วก็การบูรณาการข้อมูลน้ำ แผนงานโครงการต่างๆ รวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่จะเอามาครอบคลุมตัวนี้ด้วยค่ะ อย่างเช่นการเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยก็จะถูกบรรจุอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ก็คือมีส่วนหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ เอ่อ รวมทั้งกรมชลประทานที่ได้พูดถึงไปด้วยเนี่ย ก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการรับผิดชอบในเรื่องน้ำแต่ละส่วนแตกต่างกันไปค่ะ ที่มีการ แล้วก็ทุกภาคส่วนของของหน่วยงานรัฐเนี่ย ก็จะมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติตัวนี้ด้วยค่ะ ถ้าถามว่ายุทธแผนยุทธศาสตร์ชาติตัวนี้เนี่ยมันพูดถึงอะไรเกี่ยวกับการจัดการน้ำได้บ้าง มันจะพูดอยู่ในด้านของการ เติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยโดย เรื่องของทรัพยากรน้ำที่ยังไม่สามารถจัดสรรได้ตามความต้องการที่เพียงพอนะคะ แล้วก็ มีการมีความเสี่ยงในการขาดแคลนน้ำในอนาคตค่ะ แผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็จะได้ระบุถึงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำลำคลอง แล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ รวมถึงการพัฒนาลุ่มน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมที่จะเอาไว้กักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง รวมถึงเป็น แหล่งป้องกันอุทกภัยด่านแรก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีการจัดสรรน้ำให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเมือง และเช่นในเขตเมือง แล้วก็ในเขตที่ อาจจะถัดออกไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีระบบการจัดการน้ำที่เพียงพอทั้งการวางแผนผังน้ำ มีระบบกระจายน้ำรวบรวมน้ำเสีย เข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียรวมถึงการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียให้ครอบคลุมในพื้นที่เมืองค่ะ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือการจัดการด้านภัยพิบัติด้านน้ำค่ะ ทั้งการรับมือต่อสถานการณ์น้ำท่วม มีการเตรียมการต่อสภาวะภัยแล้งประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ พอพูดมาแบบนี้เนี่ยทำให้นึกถึงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเลยนะคะ ซึ่งถือว่าท่านเป็นบิดาด้านน้ำของเมืองไทยเราทีเดียวนะคะ ท่านเคยพูดถึงเรื่องของการจัดการน้ำซึ่งพูดมานานมากแล้ว พูดมาก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนในลักษณะที่รุนแรงในระดับนี้นะคะ ท่านขออนุญาตนำเรื่องนี้มาแบ่งปันค่ะว่าท่านเคยพูดถึงว่าการเก็บน้ำนะคะควรจะแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วน ส่วนแรกคือส่วนยอดเขาลงมาถึงกลางเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งเป็นอนุรักษ์น้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความเร็วของน้ำป้องกันพวกหน้าดินพังทลาย อันนี้ก็จะมีโครงการของท่านคือศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ที่อำเภอดอยสะเก็ดที่ทำหน้าที่เหมือนฝายชะลอน้ำเป็นตัวอย่างนะคะ พอพื้นที่ที่สองเนี่ยก็เป็นกลางเขาลงมาถึงเชิงเขา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเขตของป่าเศรษฐกิจ เป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ใช้สอย ส่วนพื้นที่ส่วนที่สามเป็นพื้นที่พื้นราบและเป็นพื้นที่ไร่นา ซึ่งตรงนี้ก็คือแนะนำว่าควรจะมีเขื่อนรองรับน้ำฝนที่ตกใหม่ แล้วก็น้ำที่ไหลมาจากยอดเขาใช้เป็นน้ำสำรองสำหรับการปลูกข้าวในภาวะที่เกิดภัยแล้งหรือว่าหน้าแล้งขึ้นมา ส่วนพื้นที่สุดท้ายนะคะ ก็คือ ไล่มาตั้งแต่ยอดเขากลางเขาถึงถึง พื้นดินปกติเนี่ยนะคะ มันก็มีการใช้น้ำกันมาอย่างตลอดตลอดเลย แล้วมันก็เลยทำให้น้ำที่มาถึงตรงปลายทางเนี่ยเป็นน้ำเสีย ดังนั้นก็เลยต้องมีแนวคิดในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย ก่อนที่จะคืนสู่วิถีธรรมชาติ ท่านก็มีโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่ บำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงทะเล ซึ่งโครงการเหล่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ทุกๆคนพยายามผลักดันที่จะทำเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นถือว่าอยากจะเห็นทุกๆฝ่ายนะคะ เข้ามาช่วยกันอย่ามองว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าน้ำเป็นของทุกๆคนในโลกใบนี้นะคะ คุณภัทราคะอยากให้ฝากไว้ทิ้งท้ายสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของน้ำที่มีต่อชีวิตของคนเราค่ะ
ได้ค่ะ ก็ น้ำเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเป็นเรื่องใกล้ตัวของเรามากๆเลยค่ะ ซึ่งบางทีเราอาจจะเคยชินกับการที่เรามีน้ำใช้อยู่แล้วในทุกๆวันจนบางทีเราลืมไปว่าน้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเออชีวิตเอ่ออาจจะเคยได้ยินว่าชีวิตคนเราเนี่ยขาดอาหารสามอ่าเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนอยู่ได้ แต่ถ้าขาดน้ำเนี่ยเราไม่สามารถดำรงชีวิตได้เลยนะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยก็ไม่เกินจริงเลยค่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตเราแทบจะทุกอย่างตั้งแต่ตื่นนอนมา จนใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวันเนี่ยก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบ ร่างกายเราก็ต้องการน้ำสะอาดที่มาใช้ในการอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำซักผ้าอาบน้ำทำอาหาร ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้น้ำทั้งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเท่านี้ก็พอจะเห็นแล้วว่าน้ำเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตเรายังไง ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาที่เราอาจจะไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะคะ จะสามารถทำอะไรเพื่อเป็นการอนุรักษ์น้ำได้บ้างอย่างที่บอกไปค่ะ ก็คือน้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป อย่างแรกที่เราจะช่วยอนุรักษ์น้ำได้เนี่ย อย่างพื้นฐานที่สุดเลยคือการใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ หรือว่าการลดการใช้น้ำที่ไม่จำเป็นไม่เปิดน้ำทิ้งเอาไว้ แล้วก็การนำน้ำกลับไปใช้ใหม่ เช่นอย่างเราทำกับข้าว เรามีการล้างผักรองรองน้ำเอาไว้ในอ่าอ่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยสามารถไปรดน้ำต้นไม้ได้ อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้ได้เข้าใจกัน ก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยในช่วงที่อาจจะผ่านวันน้ำโลกมาแล้ว แต่ว่าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมอนุรักษ์น้ำ แล้วก็ประหยัดน้ำใช้ร่วมกันรักษาแหล่งน้ำไปด้วยกันนะคะ โดยทุกอย่างเนี่ยก็จะเริ่มได้จากตัวเราในชีวิตประจำวันของเราเป็นสิ่งเล็กๆง่ายๆค่ะ ที่ถ้าเราเห็นความสำคัญในการจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำในขณะที่ทุกวันนี้เรายังมีน้ำใช้อยู่เนี่ย ก็จะช่วยแล้วก็ช่วยกันประหยัดแล้วก็อนุรักษ์น้ำไว้เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราได้มีน้ำกินน้ำใช้ได้ยาวนาน แล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้วันน้ำโลกเป็นทุกๆวันของเรานะคะ ช่วยกันดูแล เพราะว่าเวลาเราพัฒนาเนี่ยต้องพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณภัทราชีวไทย ผู้ช่วยนักวิจัยจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ